ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เขามี CC ครีมทาจุกแร้ของเราแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ Rabbit มาแชร์นะคะ ก็กลับมาเจอกันในคลิปวิดีโอนี้อีกแล้วนะคะ คลิปนี้พี่กระต่ายมีไอเทมใหม่ จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วพี่กระต่ายเพิ่งไปที่ EVEANDBOY สาขาสยามนะคะ ด้วยความที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาเปิดตัวใหม่อลังการเวอร์วังเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะเข้าไปดูของเหมือนกันใช่ไหมคะพี่ต่ายก็เดินดูนู่นนี่นั่นตามภาษาสาวๆนะคะ จนค่ะมาเจอเจ้าตัวนี้เลยแบบอยากจะทดลองใช้นะคะ เพราะว่าเราไปสะดุดกับ packaging ของเขานั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขาเป็น The Original Auxiliary CC Whitening Cream นะคะ ถ้าอ่านผิดพี่ต่ายขอโทษด้วยนะคะทุกคน เหมือนเขาเป็น CC ครีมที่จะช่วยปรับสภาพผิวใต้รักแร้ของเราให้ดูขาวเนียนภายในพริบตาอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ เขาจะบอกหน้าซองบอกว่ารักแร้ดำเรื่องเล็กนะคะ ปาดปุ๊บเนียนปิ๊งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบพร้อมๆกันว่าปาดปุ๊บเนียนปิ๊งตามที่เขาเคลมมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็หน้าซองของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าช่วยปกปิด แล้วก็ช่วยบำรุงผิวหมองคล้ำนะคะ รวมถึงระงับกลิ่นเหงื่อด้วยนะคะ แล้วก็แห้งสบาย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสูตรเย็นหอมสดชื่นด้วยนะคะ พี่ต่ายก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันแต่ด้วยความที่วันนั้นเราเห็นเป็นเชลฟ์ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วพอมันวางเรียงกันเยอะๆเยอะๆอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเฮ้ยเหมือนดึงดูดสายตาให้แบบให้เข้าไปเดินตรงไปในเชลฟ์นั้นนะคะ ก็เลยไปสอยมา4ซองด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะใช้ซองหนึ่งอีก3ซองเดี๋ยวจะเอาไว้ทำกิจกรรมแจกนะคะ ใครอยากได้ไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวขออ่านหลังซองหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวใต้วงแขนนะคะ พร้อมระงับกลิ่นเหงื่อเพื่อบำรุงผิวให้แลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็พร้อมคุณสมบัติเพื่อการปกปิดรอยหมองคล้ำนะคะ เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะและแห้งสบายผิวตลอดวันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน อันนี้เจ๊ลองแกะซองใหม่ให้ดูเลยนะคะ มาดูพร้อมๆกัน พี่ต่ายมองว่าถ้ามันเป็นแบบถ้ามันช่วยให้รักแร้ของเราขาวขึ้นได้ทันตานี่มันก็โอเคมากๆเลยนะ เพราะว่าสำหรับใครที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ความปกปิดแบบเร่งด่วนอะ นี่มันจะเป็นเนื้อครีมบางเบา นี่ อันนี้คือเนื้อครีมของเขานะคะ เดี๋ยวเราลองเกลี่ยเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยทุกคนพี่ต่ายเกลี่ยมาสักพักนึงดูสิดูเหมือนดูผิวใสขึ้นมาเลยนะคะ เฮ้ย คนละสีเลยอะ ดูดิดูดิ แล้วกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆอะ กลิ่นหอมอะคือกลิ่นหอมแล้วแบบว่าเหมือนเวลาที่เราทามาสักพักหนึ่งรอให้มันเซ็ตตัวคือมันจะแห้งไปเลยนะคะ ลองถูอะลองเอามือถูมันไม่หลุดออกมาด้วยอะเธอ เฮ้ย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปลองทาที่จักรแร้กันค่ะเดี๋ยวพี่กระต่ายไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะไปลองทาที่จักรแร้กันเลยค่ะ หลังจากที่เราทาไปแล้วนะคะทุกคนพี่ต่ายอยากจะทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นคราบไหมนะคะอย่าง เมื่อก่อนเนี่ยที่พี่ต่ายเคยใช้ซีซีครีมบางตัวที่เป็นเหมือนครีมซองในเซเว่นนะคะบางตัวที่พี่ต่ายใช้นะคะใช้ทาหน้านะซีซีทาหน้านะคะแล้วเวลาที่พี่ต่ายไปขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกแบบนี้ค่ะแล้วเวลาที่เหงื่อมันออกอ่ะมันจะชอบเป็นคราบอยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวนี้เจ้าตัวนี้นะคะต่อให้ราคาเขาไม่แพงก็ตามเราก็อยากจะทดสอบใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นคราบไหมเวลาที่เหงื่อออกนะคะเวลาที่เหงื่อออกน้องจักของเราเดี๋ยวเราไปขี่มอเตอร์ไซค์วนๆสักรอบอำเภอเดชอุดมสัก2รอบนะคะทุกคน <laughs> ไปกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนพี่กระต่ายกลับมาจากไปขี่มอเตอร์ไซค์ประมาณ2รอบนะคะขี่ไปหาแม่สวยๆที่บ้านทุ่งนา เหงื่อออกอ่ะ <laughs> คือถอดหมวกกันน็อกมาเหงื่อยังออกอยู่เลยแต่แบบว่าเดี๋ยวเรามารุ้นกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอตัวซีซีที่พี่ต่ายทารักแร้ไปมันจะเป็นคราบไหมเพราะว่าคือด้วยความที่พี่ต่ายใส่อากาศข้างนอกมันร้อนมากแล้วพี่ต่ายใส่เสื้อแขนยาวหนาขนาดนี้ค่ะตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะเป็นธรรมดาที่เหงื่อมันจะออกมาจาก <laughs> อุ๊ยเหงื่อมันจะออกมาจากจักรแร้นะคะ เฮ้ยโอเคเลย มัน เฮ้ยมันไม่เป็นคราบอ่ะ ไม่เป็นคราบเลยอะเธอ อย่าง BB หรือว่า CC บางตัวที่พี่ต่ายใช้ทาหน้า บางตัวที่อยู่ในเซเว่นนะคะ ใช้ทาหน้าเวลาที่พี่ต่ายแบบต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้คือเป็นคราบออกมาแล้วนะคะเวลาเจอเหงื่อมันจะเยิ้มๆค่ะแต่ว่าตัวนี้ถือว่าโอเคเอาเป็นว่าเราจบคลิปนี้ไปด้วยชุดนี้เลยแล้วกันนะคะคงไม่ได้เปลี่ยนชุดอีกแล้ว <laughs> หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวๆหลายๆท่านนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเฮ้ยรักแร้ขาวแบบเร่งด่วนเลยคืนนี้ต้องไปงานราตรีขอแบบขาวเลยได้ไหมว่าต้องการปกปิดรักแร้ที่มันดูหมองคล้ำของเรานะคะก็ไปลองดูแล้วกันอย่างตัวนี้พี่ต่ายซื้อมาซองละ35 บาทที่อีฟแอนด์บอยที่กรุงเทพนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขามีวางขายที่ไหนบ้างนะก็ลองไปดูแล้วกันนะแต่อย่างพี่ต่ายซื้อมาที่ อีฟแอนด์บอยนะจ๊ะทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ